สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จะเป็นตอนพิเศษนะคะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเรากดบัตร Butterbear ได้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สาม สิงหานะ เป็นรอบแรกของรอบออนไลน์เลยนะคะ ก็คือได้วันแรกเลย แล้วก็ได้คิวที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้มา สิบเอ็ด โมงแล้ว เดี๋ยวเขาจะปิดลงทะเบียนตอน สิบสาม นะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดู one day vlog กับเรานะคะ ว่าวันนี้ไปเจอน้องเนยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามีอะไรจะให้ดู เมื่อวานเราไปที่ Emporium นะคะ แล้วเราก็ซื้อ Care Bear เป็นตุ๊กตา Care Bear แบบใส่ตุ๊ก เป็นแบบใส่ชุดนะคะ อันนี้จะเป็นน้องหมี Care Bear น่ารักไหม เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ว่ามันน่ารักแบบน่ารักมากๆ กับชุดที่เป็นชุดก็อดซิลล่านะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ชุดให้น้องกัน นี่ก็ใส่เข้าไปนะคะ นี่น่ารักไหม มีหางด้วย เป็นไอ้เต้า Care Bear น่ารักนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาน้องตัวนี้ไปให้น้องเนยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่ Emsphere นะคะ ถ่ายรูป อยู่ บี ที เอส พร้อมพงษ์แล้ว เดี๋ยวเดินไป Emsphere กัน เอาจริงๆเราตื่นเต้นมากเราได้คิวที่ ยี่สิบสี่ ด้วย คือได้คิวต้นๆเลยอ่ะ ถึงแล้ว Emsphere นะคะ วันถึง Emsphere แล้วให้ดู full outfit วันนี้นะคะ มาถึง ก็ลงทะเบียนตรงนี้นะคะ ไปลงทะเบียนมาแล้วนะคะ ก็มันก็จะมีโต๊ะลงทะเบียนอยู่ที่หน้าร้านใช่ไหม แล้วก็ไปลงทะเบียนมาแล้วก็บอกตัว booking เรานะคะ แล้วเขาก็จะเช็ค number ให้ ซึ่งเราได้คิวที่ ยี่สิบสี่ เขาก็จะแปะสติกเกอร์ให้นะคะ แล้วก็จะให้เป็นแบบ wristband มา แล้วเขาก็จะแปะสติกเกอร์ที่เป็นรูปหมีอ่ะ ให้มันโดนแขนเราด้วยนะคะ แปะเข้าไปแบบมัน confirm ว่าแบบ seal แล้วนะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ให้แบบเปลี่ยนคนได้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เรากลับไปตอนบ่ายโมงนะ เราก็ระหว่างนี้เราก็มาสั่งชากิน ชาร้านโปรดเรากาก้า ชาดำแบบฟิวชั่นอร่อยมาก นอกเรื่อง เราก็คือจองปกตินี่แหละผ่านแบบ eventech dot A I นะคะ พอเราเข้าไป login แล้วทีเนี้ยเราก็รอดูตั๋วนะคะ ซึ่งเราก็กดซื้อบัตรแหละ แต่ว่ามันมันค้างไปเลยนะคะ ตอนสองทุ่มก็คือคนไหนเยอะมาก แต่ว่ามันขึ้นให้เรา you are now in line นะคะ แบบเนี้ย แล้วเราก็คิดว่า เอ้ย เราคงไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเหมือนมันค้างแบบมันค้างหนักมาก แล้วคนในกลุ่มก็บางคนเนี่ยคือเข้าเว็บไม่ได้เลยนะคะน่าเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ สองทุ่มสามสิบห้าเราอะมันก็ access เข้าไปหน้าจ่ายตังค์เลย เราก็แบบหุยแบบเลือกวันไม่ได้ ก็กดเลยวันแรกปุ๊บ มันยังขึ้นว่าเหมือนมีแบบประมาณแบบสี่สิบเอ็ดคน left แบบแล้วเราก็เลยรีบกดนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ pay แล้วพอ pay เสร็จปุ๊บ มันก็ขึ้น transaction is successful นะคะ เราก็เลยได้บัตรมาแบบปุบปับมากๆ เราก็คือดีใจมากกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เหมือนกัน เราก็คิดว่ามันคนมันเยอะเกินไปอ่ะ เราแล้วเราอ่ะเป็นแค่แบบหนึ่งในสองร้อยสี่สิบคนที่จะได้วันนั้นนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าเราก็ได้มาทุกคนดีใจมาก แล้วเราก็มีความสุขมากตั้งแต่วันนั้นนะคะเราแบบตั้งตารอเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน <laughs> ที่จะกดบัตรในรอบถัดไป bye bye น้อง ของทุกอย่างเขาจะให้ฝากไว้กับพี่กาดนะคะ จะไม่ให้เอาเข้าไป จะไม่ให้เอาให้น้องโดยตรง แต่ว่าพี่กาดจะเอาไปให้แทน bye bye เจ้าแพะ
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนนั้น คำว่ารักเริ่มพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ ปล่อยน้ำตาให้ไหลไม่เป็นไรมันจะเธอไม่มีใครเข้าใจ แต่ที่ฉันเองก็ไฟไม่เป็นไรแล้วสักวันมันจะผ่านพ้นไป It will be better after cry. It will be better after cry. It will be better after
ทุกคนคะ เปิดไฟฉายให้เป็นทะเลดาวหน่อยได้ไหมคะ Everyone, can you turn on your flashlight and turn it into a sea of stars?
ได้ไหม และเพราะว่าปนกับความใส่ใจ yeah มันไม่รู้ทำไม กับใจใจมันหวั่นไหว แค่อยากจะคิดเธอไว้ คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเลี่ยงก็คือชอบเธอแต่ไม่แค่
ยายแหลมที่ตอนสาวสาวเที่ยวพาตาคงมาสนใจ ฉันจะเล่าเล่าตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอถึงมาตกมานั่งนึกเยอะ เวียงลายไม้ไปดูของดี ว่าลมหนาวก็พัดมายังราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลง ละนา
นี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียัง
อันนี้ก็เป็นการ์ดที่เขาให้มาเป็นของที่ระลึกนะคะ นี่น่ารักปะ เขาก็จะให้การ์ดมานะคะ ซึ่งก็จะสุ่มนะคะ ว่าแบบเหมือนใครได้ลายไหนก็คืออันนั้นไปเราได้ลายเป็นน้อง น้องเนยที่ใส่ชุดนักเรียนน่ารักมาก แล้วก็จะมีลายเซ็นข้างหลังด้วยเห็นปะ ขอบคุณที่ดู vlog นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปเที่ยวปกติและอันนี้เป็น special อี พี ขอบคุณนะ น้องเนยหมามีรักน้องเนยนะ หมามีเกรซรักน้องเนยนะ บ๊ายบาย
ยายแหละในตอนสาวสาว เพียงพาตาคงมาสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จาพอดี ความมาตกมาแม่ลูกยา เรียงลายไม้ไปดูของดี ว่าลมหนาวก็พัดมายังราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนามาต้องพึ่งอาภาเสียง